นิทานเรื่องพญาสิงโตกับต้นไม้ผู้เฒ่าแห่งฤดูแล้ง กลางฤดูแล้ง แสงแดดแผดจ้าจนผืนดินแตกระแหงไปทั่วป่า พญาสิงโตผู้เป็นราชาแห่งป่า เดินฝ่าความร้อนออกมาตรวจตราอาณาเขตของตน เขาหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนเดี่ยวกลางลานโล่ง ต้นไม้นั้นแห้งกรอบใบไม้ร่วงจนแทบหมดเหมือนกำลังสิ้นชีวิต เสียงแผ่วของลมดังขึ้นราวกับเสียงพูดของต้นไม้ ข้าคงหมดประโยชน์แล้วสินะ พญาสิงโตยิ้มอ่อน ดวงตาเปล่งประกายแห่งความเข้าใจ เจ้ายังมีค่าเพราะเจ้ามอบร่มเงาและที่พักพิงให้ผู้อื่นแม้ในวันที่อ่อนแรง ไม่นานเมฆฝนลอยมาเหนือฟ้า เสียงฟ้าร้องครืนก่อนฝนจะตกลงมาอย่างอ่อนโยน ละอองฝนไหลผ่านแผงคอทองของสิงโต สะท้อนแสงระยิบระยับ สัตว์น้อยใหญ่ต่างออกมาดื่มน้ำและหลบฝนใต้ต้นไม้ผู้เฒ่า รุ่งเช้าใบอ่อนผลิขึ้นใหม่ราวกับชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง คติสอนใจ ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเสมอไป แต่อยู่ที่การยังมอบความดีให้โลก แม้ในวันที่เราอ่อนแรงที่สุด นิทาน เรื่องพญาสิงโตกับลิงเจ้าเล่ห์ ยามเช้าในป่าใหญ่ลิงเจ้าเล่ห์กระโดดไปมาบนต้นไม้สูง มันมักชอบแกล้งสัตว์อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งมันแอบขโมยผลไม้สุกของกระรอกกับนกมาซ่อน แล้วนั่งกินอย่างสบายใจใต้เงาไม้ ไม่นานสัตว์ทั้งหลายก็รู้เรื่อง พวกมันพากันมาหาพญาสิงโตเพื่อขอความเป็นธรรม ลิงเห็นดังนั้นก็รีบตะโกนโวยวาย ข้าเปล่าทำ พวกนั้นใส่ร้ายข้า เสียงของมันดังไปทั่ว แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความหวั่นไหว พญาสิงโตผู้เป็นราชาแห่งป่า เดินเข้ามาด้วยท่วงท่าสง่างาม เขาเงยหน้ามองลิงบนกิ่งไม้สูง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบ เจ้าลิง หากเจ้ามั่นใจว่าซื่อสัตย์ก็จงมองตาข้าโดยไม่หลบสายตา ลิงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนสายตาจะหลุบต่ำลงอย่างรู้สึกผิด ผลไม้ที่ขโมยไว้ร่วงหล่นลงมาตรงหน้าเสียงดัง ปึก เผยความจริงต่อหน้าทุกชีวิตในป่า พญาสิงโตกล่าวเสียงเรียบแต่แฝงความเมตตา ผู้ที่ใช้เล่ห์เพื่อเอาเปรียบผู้อื่นจะไม่มีวันได้ผลลัพธ์ที่แท้จริง เพราะความเท็จย่อมเปิดเผยในที่สุด ลิงน้ำตาคลอ ยกมือไหว้ขอขมา พญาสิงโตเพียงพยักหน้าและหันไปบอกสัตว์ทั้งหลายให้ให้อภัย ตั้งแต่นั้นน่ะลิงเจ้าเล่ห์กลายเป็นผู้ช่วยของฝูงสัตว์นะคอยแบ่งผลไม้ให้ผู้อื่นแทนการขโมย วันนั้นป่าใหญ่สงบลงอีกครั้ง พร้อมเสียงหัวเราะแห่งมิตรภาพแทนเสียงโต้เถียงที่เคยมี คติ ความฉลาดที่ไร้ความซื่อสัตย์คือทางสู่ความโดดเดี่ยว แต่ความจริงใจแม้เรียบง่ายก็ทำให้หัวใจเป็นอิสระ นิทานเรื่องพญาสิงโตกับฝูงนกอพยพ ยามเช้าในป่าฤดูใบไม้ร่วง ลมหนาวพัดผ่านยอดไม้สูง ฝูงนกนับร้อยกำลังเตรียมอพยพข้ามภูเขาไปยังที่อุ่นกว่า เสียงปีกดังแผ่วเบาไปทั่วป่าเป็นสัญญาณของการจากลาอันสงบงาม แต่ท่ามกลางฝูงนั้นมีนกตัวหนึ่งปีกหัก มันพยายามกระพือปีกอย่างอ่อนแรง ก่อนจะร่วงลงสู่ผืนหญ้า พญาสิงโตผู้เป็นราชาแห่งป่าเดินเข้ามาช้าๆร่างใหญ่ของเขาบดบังแสงแดดจนทั่วบริเวณเงียบงัน นกน้อยตัวสั่นด้วยความกลัว คิดว่านี่คือวาระสุดท้ายของชีวิต ทว่าพญาสิงโตเพียงโน้มกายลง ใช้ลมหายใจอุ่นๆ เป่าขนนกให้แห้ง และค่อยๆ ใช้อุ้งเท้ากว้างประคองมันขึ้นมา เขาวางนกไว้บนก้อนหินที่โดนแดดอ่อน แล้วกล่าวเสียงทุ้มสง่า เจ้าไม่ต้องบินเดี๋ยวนี้หรอก บางครั้งการพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่นาน ฝูงนกที่บินไปก่อนหน้าได้กลับมาเมื่อเห็นเพื่อนหายไป พวกมันโฉบลงมารุมอยู่รอบตัวพญาสิงโตอย่างไม่เกรงกลัว ก่อนจะช่วยกันประคองนกที่บาดเจ็บขึ้นฟ้าอีกครั้ง เหล่าสัตว์ทั้งป่า มองภาพนั้นด้วยความซาบซึ้ง และตั้งแต่นั้นมา เมื่อใดที่ฝูงนกบินข้ามป่า มันจะโฉบลงมาเหนือโขดหินที่พญาสิงโตเคยอยู่ เพื่อขอบคุณราชาแห่งผืนป่าผู้มีหัวใจอ่อนโยน คติสอนใจ แม้ผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีปีก แต่หัวใจที่มีเมตตาย่อมช่วยให้ผู้อื่นก้าวไกลได้เสมอ นิทานเรื่องพญาสิงโตกับเสียงสะท้อนแห่งหุบเขา ยามเช้าในป่าใหญ่ แสงแดดอ่อนๆสาดต้องยอดไม้สูง เสียงนกร้องก้องไปทั่วป่า พญาสิงโตผู้เป็นราชาแห่งป่า ออกเดินตรวจอาณาเขตตามปกติ จนมาถึงหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งรายล้อมด้วยหน้าผาสูงชัน เมื่อพญาสิงโตคำรามเพื่อประกาศอำนาจ เสียงคำรามของเขาก้องสะท้อนกลับมา ราวกับมีสิงโตอีกตัวอยู่ในหุบเขาเดียวกัน เขาแผ่เสียงคำรามอีกครั้ง เสียงนั้นกลับดังตอบกลับมารุนแรงยิ่งกว่าเดิม พญาสิงโตเริ่มไม่พอใจคำรามซ้ำด้วยความโกรธ เสียงสะท้อนก็ดังก้องกลับมาด้วยอารมณ์เดียวกัน จนเขาหยุดนิ่ง ดวงตาคมกริบทอดมองไปรอบๆอย่างสงบ แล้วลองพูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า เจ้าสหายในหุบเขาข้าไม่คิดร้ายต่อเจ้า เสียงสะท้อนอ่อนลงกลับมาด้วยถ้อยคำอันอ่อนโยนเช่นกัน พญาสิงโตยิ้มบางๆ แล้วเอ่ยเบาๆว่า แท้จริงแล้ว โลกมิได้สะท้อนสิ่งใด นอกจากสิ่งที่เราส่งออกไป จากนั้นเขาเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งไว้เพียงเสียงสายลมอ่อนพัดผ่านหุบเขาอันเงียบสงบ คติสอนใจ เสียงที่โลกตอบกลับเราคือสิ่งที่เราส่งออกไปเสมอ หากเราส่งความโกรธเราจะได้ความโกรธตอบกลับ แต่หากเราส่งความอ่อนโยน โลกก็จะอ่อนโยนกับเรา นิทานเรื่องพญาสิงโตกับช้างน้อยผู้หลงทาง ยามค่ำคืนหนึ่งในป่าใหญ่ แสงจันทร์ทอนวลส่องผ่านยอดไม้ลงมาเป็นทางยาว เสียงร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากที่ไกล เป็นเสียงของลูกช้างน้อยที่พลัดหลงจากฝูง มันเดินเป่าแปะอยู่ลำพังน้ำตาคลอเบ้าด้วยความหวาดกลัวและหนาวเหน็บ ไม่นานนักพญาสิงโตผู้เป็นราชาแห่งป่าก็เดินผ่านมา ร่างใหญ่สง่างามของเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันภายใต้แสงจันทร์ เมื่อเห็นลูกช้างน้อยร้องไห้ เขาเดินเข้าไปช้าๆ แล้วเอ่ยด้วยเสียงทุ้มอบอุ่น อย่ากลัวเลยเจ้าตัวน้อย ข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเอง พญาสิงโตเดินนำหน้าฝ่าความมืดและเสียงแมลงยามราตรี ลูกช้างน้อยเดินตามหลังอย่างเชื่อใจ แม้จะยังกลัวแต่หัวใจกลับอบอุ่น ไม่นานนักเนี่ยพวกเขาก็มาถึงลานกว้างที่มีกลิ่นของฝูงช้าง เสียงร้องเรียกของแม่ช้างดังขึ้น เธอรีบวิ่งเข้ามา น้ำตาไหลด้วยความดีใจ แม่ช้างก้มศีรษะลงต่ำถวายความเคารพต่อพญาสิงโต ขอบคุณท่านราชาแห่งป่าที่ช่วยชีวิตลูกค้า พญาสิงโตเพียงพยักหน้าเบาๆ แล้วหันหลังกลับเข้าสู่ความมืดของป่า โดยมีแสงจันทร์ส่องทางอย่างสง่างาม คติสอนใจ ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงมิได้อยู่ที่อำนาจ แต่คือหัวใจที่พร้อมจะปกป้องผู้อื่น